สวัสดีค่ะ นักเรียนและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูยุวลีนะคะ เป็นตัวแทนของสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้ก็มีข้อมูลข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ ให้นักเรียนและท่านผู้ปกครองได้ทราบดังนี้ค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ทางโรงเรียนนะคะ ได้เลื่อนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ออกไปนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จากเดิมนะคะ เราจะมาเรียนออนไซต์นะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะคะ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นะคะ เชื้อตัวใหม่นะคะ เชื้อโอมิครอนเนาะ ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงนักเรียนและท่านผู้ปกครองนะคะ จึงให้นักเรียนเรียนออนไลน์นะคะ ต่อที่บ้านนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ และมาเรียนออนไซต์ได้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงประการใดนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบนะคะ ในเว็บไซต์โรงเรียน Facebook และ ไลน์ ค่ะ เรื่องที่สองนะคะ คือเรื่อง การสอบอ่านเขียนวิชาภาษาไทยค่ะ ตอนนี้นะคะ ข้อสอบอ่านเขียนของคุณครูนะคะ ก็มีทั้งหมด สาม ชุดค่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อสอบอ่านค่ะ นักเรียนจะได้อ่านกับคุณครูประจำชั้นนะคะ รายบุคคล ผ่านช่องทางวิดีโอคอล ซูม มีต นะคะ แล้วแต่คุณครูประจำชั้นจะดำเนินการนะคะ อ่านตัวต่อตัวรายบุคคลนะคะ ชุดที่สองนะคะ ก็คือข้อสอบอ่านรู้เรื่องค่ะ จะเป็นการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ แล้วก็ตอบเป็นช้อยค่ะ คุณครูก็ได้ส่งลิงก์ข้อสอบให้คุณครูประจำชั้นนะคะ ดำเนินการสอบนักเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ชุดที่สามนะคะ คือข้อสอบข้อเขียนค่ะ ข้อสอบข้อเขียนนะคะ จะเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะคะ เนื้อหาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ก็คือสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า นะคะ โดยหัวข้อเนี่ยก็จะถามว่าเราจะปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างไร ในสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปัจจุบันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนตามจินตนาการของนักเรียนนะคะ อย่าลืมตั้งชื่อเรื่องด้วยนะคะ ความยาว แปดถึงสิบ บรรทัดเท่านั้นค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูประจำชั้นตรวจได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยุลีก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ และท่านผู้ปกครองนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ สวัสดีค่ะ